นี่น่ารักมากแล้วก็ชมพูมากๆเลย ดี เอ็ม นี่แบบโอ้โหสุดมากเลยตัวที่พูดถึงก็คือ
นี่ก็คือตอนนี้ตัวโปรดมากๆคือดีมากๆ น่าสงสารตัวเองคือมันแพงเราก็ต้องใช้แบบให้คุ้มนะให้คุ้มจริงๆคนขายน่ารักมากน่ารักมากๆแล้วก็ข้างในนี้คือแบบว่าสุดมากทุกคน สวัสดีค่ะก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้อยู่บ้านเนาะไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะคะแต่ก็ เนาะวันนี้มาเจอกัน <laughs> มาเจอกันอีกคลิปนึงนะคะ ก็อย่างที่ได้เห็นชื่อคลิปไปแล้วเออนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเปิดถุงช้อปนะก็คือช่วงเนี้ยได้ได้มีโอกาสไปช็อปประมาณสองครั้งเรียกว่าสองครั้งดีกว่าเออ ก่อนหน้านี้คือไม่ได้ช็อปเป็นแบบหลายเดือนเลยทุกคนเชื่อไหมว่าเบียร์ไม่ได้ช็อปหลายเดือนเลยจริงๆ เอ่อมันรวมไปถึงสถานการณ์โควิดด้วยเนาะบีก็เลยเออแบบเออไม่ช็อปดีกว่าอะไรเงี้ยออกไปก็ต้องใส่ผ้าแมสแล้วก็เป็นหน้าหนาวอีกต่างหากมันก็เสื้อผ้ามันเยอะไงก็เลยแบบเออขี้เกียจถอดอะไรเงี้ยขี้เกียจลองเสื้อผ้าก็เลยเออไม่ไปดีกว่าเลิกงานเสร็จปุ๊บว่ากลับบ้านเนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะช่วงหลังเนี่ยสองวันเอ่อสองวันที่ผ่านมานะคะบีได้มีโอกาสไปช็อปเนาะก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะคะเดี๋ยววันแรกที่บีไปเดี๋ยวบีจะให้ดูก่อนว่าได้อะไรนะคะเดี๋ยวให้ดูเสื้อตัวนี้ก่อนทุกคนนี่ นี่นะคะประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็นเสื้อของ Guess นะคะ ก็นี่เลย ทำไมถึงซื้อเพราะว่ามันลดราคาค่ะ <laughs> มันลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนอืมอันนี้จากราคาเต็ม ห้าสิบเก้ายูโรก็หกสิบยูโรนะคะลดไปครึ่งนึงก็เหลือสามสิบยูโรประมาณนี้นะคะนี่ นี่เนาะมันก็จะอันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ ที่บีเคยมีแล้วแต่ว่า อันนั้นมันขาดไปแล้วค่ะคือใส่จนขาดอ่ะไอตัวนั้นมาจากเมืองไทยถ้าหารูปเจอจะขึ้นให้แต่ถ้าหารูปเจอจะไม่ได้ขึ้นให้นะคะแต่ว่าอันนั้นไม่ใช่แบบว่าของ Guess เนาะแต่จะเป็นแบบว่าตามตลาดนัดทั่วไปเออบีซื้อแล้วคือแบบเราใส่แล้วชอบมากก็เลยเอามาที่ฟินแลนด์ด้วยนะแต่ตอนนี้ก็คือแบบเออเป็นรูเนาะ <laughs> มันใส่นานไงไอ้ตรงไอ้ตรงแบบเนี้ยอืมไอ้ตรงแบบเนี้ยมันก็จะเป็นรูไปเอออันนี้เป็นสีดำเนาะตรงน่ารักก็คือตรงเนี้ยทุกคนอืมบีได้ลองดูแต่คือบีไม่ได้อ่ะถ่ายรูปให้ทุกคนดูเนาะแต่คือแบบน่ารักมากเดี๋ยวก็จะเห็นได้ใส่กันนะคะเป็นแขนยาวแล้วก็ผ้าไม่หนามากเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจัม คือน่ารักมากน่ารักสุดๆเลย
เป็นตัวยาวนะคะก็คือคลุมสะโพกลงไปเลยอะคือแบบแล้วก็ใส่เป็นกับเออกางเกงยีนสีดำก็ได้หรือไม่ก็ใส่เป็นแบบเลกกิ้งสีดำอะไรเงี้ยเออแล้วก็แถมใส่รองเท้าบูทอะไรเงี้ยก็คงจะสวยนะคะอืม
น่ารักมากตรงนี้เนาะอืมตรงนี้จะไม่ยืดนะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยอ่ะอืม ดีก็ได้ตัวนี้นะคะตัวแรกมาเดี๋ยวให้ดูตัวที่สองตัวที่สองทุกคนจะไม่เชื่อว่าเฮ้ยบีซื้อจริงๆเหรอตัวนี้ได้ลง ไอ จี ไปแล้วนะคะถ้าใครได้ติดตามก็คงจะเห็น ก็คือเสื้อ <laughs> <laughs> ทุกคนเจนนี่แบล็คพิงก็มาจ้า ทุกคนอันนี้ก็เป็นของ Guess เหมือนกันนะคะ คือแบบ detail มันอยู่ตรงนี้คือน่ารักมาก แต่คือถ้าเราปล่อยผมนี่ก็คือจะไม่เห็นหรอกอืม มันเป็นเสื้อนี่นะทุกคน คาร์ดิแกนนะคะ
นี่น่ารักมากแล้วก็ชมพูมากๆเลย แต่คือถ้าเราแต่งหน้าแต่งตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่คลุมอ่ะมันจะแบบมันจะน่ารักมาก
เลยทุกคนวันนั้นนะที่บีลง ไอ จี ไปบีก็ถักเปียใช่ไหมปกติก็ต้องถักเปียไปเออไม่ใช่ไม่ใช่อ่าถักถักข้างหลังอะเออแล้วคราวนี้มันแบบหลังจากที่เราสระผมเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลอนแบบหยิกๆแบบสวยมากเลยทุกคนเออมันก็เลยทำให้เราดูเหมือนแบบเจนนี่แบล็คพิงค์อะไรประมาณนี้เอออันนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ
ตรงนี้คือแบบผ้ามันนุ่มมากเลยทุกคนนุ่มนุ่มนุ่มแบบนุ่มจะละลายอ่ะเอาจริงๆเนี่ยนะคะดูดูจากตรงนี้ คือแบบนุ่มจะละลายแล้วก็แขนน่ะที่สำคัญคือมันไม่สั้นไงทุกคนเออแขนมันยาวเป็นแบบนี้ได้อืมก็น่ารักดีโอ้โหแป่นมากอืมแต่ว่าถ้าใส่ข้างในเป็นสีขาวก็จะสวยนะคะนี่แล้วก็ทุกคนดูสิกระดุม กระดุมสวยมากนี่นะคะเดี๋ยวจะให้ดูกระดุมใกล้ๆแต่กระดุมเขามีความแบบ ไอ้นี่เนาะเขาจะเขียนว่าไอคอนนะคะนี่เนาะ กระดุมแบบไอคอนแต่ว่าตรงข้างๆเนี่ยตรงนี้เห็นไหม มันจะเห็นแบบเออนี่เป็น Guess นะคะนี่สีชมพูทุกคนชมพูแบบ ชมพูแป่นมากเลยอะคือแบบแต่สวยอะบีคิดว่าอืม
สวยชอบมากเลยสวยมากชอบแล้วก็นุ่มนุ่มแบบสุดๆเลยนี่เนาะตัวที่สองผ่านไป
เอ้ยอันนี้บอกราคาไปยัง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 อันนี้ก็ลดห้าสิบเอ้ยอันนี้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจากเอ่อจากเท่าไหร่วะแต่มันเหลือประมาณห้าสิบห้ายูโรนะคะห้าสิบห้ายูโรเนาะเดี๋ยวบีจะขึ้นเงินไทยให้แล้วกันว่าเป็นเท่าไหร่นะคะอืมนั่นแหละแต่บีคิดอะตอนที่บีลองอะถ้าสมมติว่าเขาไม่ลดอะบีก็ยังจะต้องซื้อคือแบบต้องซื้อเลยนะเพราะว่าชอบมากเนาะอะไรที่แบบนี้ชอบก็ไม่ปล่อยให้ผ่านเพราะว่าถ้ามันผ่านปุ๊บเราก็จะไม่ได้มาไงเออนั่นแหละถ้าหมดอะคิดก็จะไม่ได้ <laughs> มาเดี๋ยวมาดูตัวที่สามนะคะตัวที่สามอันนี้คือฮอตฮิตมากทุกคนสืบเนื่องมาจากบีไปวัดใช่ไหมแล้วใส่เสื้อตัวนี้แจ็คเก็ตตัวนี้นะคะก็
ดี เอ็ม นี่แบบโอ้โหสุดมากเลยถามว่าเสื้อตัวนี้ซื้อมาจากไหนนะคะ
ตัวที่พูดถึงก็คือ
นี่เลยจ้า ตัวนี้เลยทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้บีจะมาให้ดู detail ใกล้ๆนะคะคืออ่าที่ทุกคนถามคือหลายคนถามมาเนี่ยบีส่งแค่รูปให้ดูไงแต่คือแบบว่าไม่ได้แบบมาถ่ายแบบนี้ให้ดูช่วงอ่าหลังจากที่ซื้อมานะทุกคนไปไหนก็ใส่ตรงนี้ตลอดคือเห่อะมากแล้วก็อุ่นมากจะบอกให้ตอนนี้ที่ฟินแลนด์อ่าเมื่อวันเกาะเมื่อวานนี้ลบสิบสี่องศาบีก็ใส่ตัวนี้คิดดูคือเอาอยู่แล้วก็ใส่ผ้าพันคอแบบใหญ่ๆแต่มันจะเย็นตรงช่วงแบบว่าสะโพกเราแค่นั้นเองนะคะเพราะมันถึงแค่แบบตรงเอวพอดีเลยเอวลงไปนิดเดียวเออนั่นแหละก็ตัวนี้นะคะบีซื้อมาจากนิวยอร์กค่ะนิวยอร์กก็คือมันจะเป็น เนี่ยแหละร้านแบบแบบ เอช แอนด์ เอ็ม อะไรประมาณนี้ค่ะเป็นอของนิวยอร์กนะคะ
เขาลดราคาครึ่งราคาทุกคนตัวนี้เหลือสิบเก้ายูโรเก้าสิบนะคะก็ประมาณยี่สิบยูโรเออยี่สิบยูโรคูณเป็นเงินไทยก็จะได้ตามนี้นะจ๊ะ
คือสีสวยมากมากๆเลยทุกคนเป็นสียีนที่แบบซีดแล้วก็มีความแบบ เออสวยอะทุกคนสวยบีอะมีเสื้ออ่าแจ็คเก็ตเดนิมเนี่ยเอ่อคล้ายๆแบบนี้นะคะแต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้แต่ว่ามันแบบเป็นแบบขาดๆอะทุกคนอันนั้นก็คือใส่ช่วงหน้าร้อนนะคะ summer เนาะแต่ว่าอันนี้ใส่หน้าหนาวอย่างเดียวนะคะแล้วก็ช่วงที่แบบว่าอ่าสปริงอะไรอย่างนี้ก็โอเคนี่เนาะแล้วก็ข้างในนะทุกคนคือข้างในอะจะหนาแล้วก็แบบโอ้โหดีมากเลยคืออุ่นคือแบบทั้งตัวเลยค่ะเห็นไหมอืมจะหนาหนานะคะหนานะเนี่ยอืม เออเพราะมีบางคนแซวเอ้ยไม่หนาวหรออะไรเงี้ยเพราะเห็นแค่นี้ไงที่บีใส่ก็เห็นแค่นี้ไงเออก็คิดว่ามันเป็นเสื้อยีนปกติอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ที่ชอบที่สุดก็คือว่ามันเป็นกระเป๋าจริงและที่สำคัญที่สุดก็คือมันลึกทุกคนใส่โทรศัพท์เนี่ยที่บีถ่ายโทรศัพท์เนี่ยคือมันใส่ลงไปลึกมากดูมือบี เนี่ยค่ะเวลาเราใส่โทรศัพท์ปกติแล้วอ่ะเราจะใส่แค่นี้แล้วมันไม่สามารถที่จะแบบว่ายกโทรศัพท์ให้มันตั้งตรงได้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยทุกคน สอดเข้าไปปุ๊บยกโทรศัพท์ตั้งตรงได้เลยจ้ะก็คือแบบว่า ดูไม่ออกเลยว่าเออมีโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วก็ใส่แบบมิดชิดได้เลยอะคือแบบดีมากแล้วมันลึกอะทุกคนเพราะปกติมันก็จะยื่นโทรศัพท์ก็จะยื่นออกประมาณนี้ใช่ไหมถ้าแบบเราใส่ทั่วไปอะเอออันนี้คือแบบดีมากดีมากเลยเพื่อนที่ทำงานบอกบีก็ใส่ไปที่ทำงานบีเสื้อใหม่ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ทักกันเพราะว่าที่ทำงานก็จะแบบว่าเนาะเหมือนเป็นครอบครัวเออใครใส่ตัวไหนก็จะแบบว่าเหมือนก็เห็นกันบ่อยๆแต่พอบีใส่ตัวนี้ไปเฮ้ยเสื้อใหม่เปล่าบอกเออใช่ใช่ใช่ซื้อมาจากไหนเดี๋ยวจะไปตำบ้างอะไรเงี้ยเออก็ตัวนี้เลยนะทุกคนอันนี้ก็คือตอนนี้ตัวโปรดมากๆคือดีมากๆทุกคนนี่นะคะไปตำตามกันได้บีคิดว่าที่เอ่อฟินแลนด์นะคะก็คงน่ายังจะมีอยู่นะจากนิวยอร์กนะคะร้านนิวยอร์กเนาะ
มาเดี๋ยวมาดูสิ่งถัดมาอันนี้เพิ่งจะสดๆร้อนๆนะคะที่บีเพิ่งไปสอยมาเมื่อกี้
นี่เลยอันนี้โซโกสนะคะโซโกสแถวบ้านก็จะมีหนึ่งโซโกสเนาะก็จะเป็นแบบขายเครื่องสำอางขายขายทุกอย่างขายน้ำหอมขายเสื้อผ้าขายทุกอย่างอะทุกคนเออแล้วก็ก็ขายเครื่องสำอางก็จะมีพวกว่าเป็นแบรนด์ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นชาแนลไม่ว่าจะเป็น ลังโคมพวกอะไรอย่างเงี้ยของเกอร์แลงมีหมดเลยเนาะวันนี้บีก็ไปได้ตัวนี้มาติ๊ง อันนี้ถ้าใครได้ติดตามก็จะรู้ว่าชอบมากทุกคนอันนี้มันเป็นของอ่าคลินิกนะคะก็คือเราต้องเขย่าก่อนเขย่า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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยแล้วก็ใส่สำลีแล้วก็แปะไว้แป๊บนึงแล้วก็ลูดออกทุกคน ไม่ว่าจะเป็นอ่ามาสคาร่าที่เป็นแบบ อ่า waterproof นะคะก็คือออกคือออกสนิทคือชอบมากๆเลยบีมไม่รู้ว่าอ่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงณเนี่ยตอนนี้ใช้ไปกี่ขวดแล้วแต่ปกติอะไม่ได้ซื้อขวดเล็กแบบนี้นะทุกคนอันนี้แค่ เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลนะคะบีอะซื้อเฉพาะขวดใหญ่ปกติแล้วจะเป็นขวดใหญ่ตลอดแต่เขาบอกว่าขวดใหญ่อะมันเพิ่งหมดไปเออก็เลยได้ขวดเล็กมานะคะ เนี่ยตอนนี้ที่ใช้อยู่อ่ะมันเป็นแบบ oil ทุกคนคือมันไม่ดีเลยทุกคนอะว่าไปก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำว่าตัวไหนดีกว่าเนาะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวบีเอามาให้ดู คือทุกคนก่อนหน้านี้เนี่ยแหละไอตัวใหญ่มันหมดใช่ไหมที่บีบอกไปจะชอบแบบว่าขวดใหญ่แล้วคราวนี้พอไปถึงอะตอนที่บีไปซื้อมันขวดใหญ่ไม่มีแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อขวดเล็กมาเราก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนแบบเออมาใช้เป็น cleansing oil ดูอะไรเงี้ยทุกคน <sighs> ต้องแบบว่า คือมันแบบเนื่องด้วยว่าเป็นเป็น oil ไงทุกคนมันก็จะมันเยอะมันก็จะแบบอะไรเงี้ยพอเราเช็ดถูหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อแล้วก็พอไปล้างด้วยโฟมล้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบมันล้างออกยากอะทุกคนเนื่องด้วยเขาเป็น oil ไงเออบีก็เลยไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เนาะแล้วไปวันนี้มานะคะก็เลยไปซื้อตัวเดิมมาเนี่ยแหละแต่ว่ามันมีเฉพาะขวดเล็กอย่างที่บอกไปนะคะอันเนี้ยมันขึ้นราคาไปเยอะมากเลยทุกคนอ่าตอนนี้ยี่สิบห้ายูโรนะอันเล็กเนี่ยคือแพงมากบอกตามตรงแต่คือคุณภาพเขานี่แบบโหบีแบบสิบบวกสิบบวกจริงๆอันนี้ก็จะเป็นอ่า makeup remover นะคะตัวนี้เลย นี่เนาะอืมอันนี้บีใช้ได้ไม่นานหรอกเพราะว่าส่วนมากอะจะใช้แบบสองอันแล้วก็แปะแล้วก็ลูดอะไรเงี้ยแล้วก็อีกสองอันแล้วก็แบบว่าเออทั้งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยหมดเร็วไงทุกคนเนาะคือแนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังหา Makeup Remover เนี่ยก็ แนะนำเลยตัวนี้นะคะของคลินิกเนาะตัวนี้เลยอันนี้ค่ะแคปแคปไปได้เนี่ยค่ะ เห็นไหม Take the day off makeup remover นะคะนี่ดีมากโอเคตัวนี้ผ่านไปนะคะ แล้วก็วันนี้ บีไปเอาตัวนี้มาด้วยเผอิญว่า day cream ของบีหมดทุกคน <laughs> หมดหมดแบบบีใช้ของเกอร์แรงอะเนาะคือหมดแบบทุกคน <laughs> หมดจริงๆแต่ว่าถ้าเราบอกว่าตามแบบอย่างเงี้ยเออไอแบบเนี้ยบีก็ใช้ cotton bud นะทุกคนเออเพราะว่าอันเนี้ยมีราคาพอสมควรคือแล้วมันใช้แล้วมันถูกหน้าเราไงบีก็ใช้ cotton bud เนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยเห็นไหมตรงตามอย่างเงี้ย
มันสงสารตัวเอง คือมันแพงเราก็ต้องใช้แบบให้คุ้มนะ ให้คุ้มจริงๆ
วันนี้บีไปได้มาแล้วก็มาลดครึ่งราคาทุกคนนี่เลยนะคะนี่เป็น day cream นะคะ night cream บีก็เอามาให้ดูด้วย night cream มาส่วนมากไม่ค่อยได้ทาไม่ค่อยได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ บำรุงผิวตอนกลางคืนเท่าไหร่ทุกคนเออแต่ส่วนมากจะเป็นแบบตอนกลางวันมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็เลยได้เป็น day cream มานะคะไอตัวนี้เลย ตัวนี้เลยอันเนี้ยทุกคน มันมีเรื่องราวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <laughs> ก็คือว่าบีอ่ะก่อนหน้านี้ได้ไปซื้อไอ้ตัวนี้มาแล้วมันหมดไปใช่ไหม แล้วไปวันนี้มาได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันมีแบบมันมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออแล้วคราวนี้บีก็เลยบอกเอ่อคนขายก็จะมีพนักงานเนาะก็เออต้องการอะไรไหมเธอบีบอกว่าเออฉันเนี่ยมาดูตัวเนี้ยเขาบอกเออเนี่ยลดราคานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้ายูโรนะคะแล้วลดครึ่งราคาเออทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบห้ายูโรลดครึ่งราคาไปก็ ไปบวกลบคูณหารกันนะคะแล้วก็บีก็บอกว่าเนี่ยเธอ เนี่ยที่เห็นลดราคาอย่างเงี้ยเออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นแบบกระปุกที่ฉันซื้อไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าก็คือกระปุกนี้นะทุกคนเดี๋ยวบีจะมาบอก กระปุกเนี้ยที่บีซื้อมาแล้วก่อนหน้านู้นอ่ะคือบีใช้ของเกอแรงอ่ะแล้วก็คือ day cream กับ night cream สองตัวเนี้ยคือไม่รู้กี่กระปุกแล้วนะคะ แล้วเอ่อ day cream เนี่ยเวลาเราเปิดออกมามันก็จะ เหมือน texture มันอ่ะทุกคนจะเหมือนกับ night cream ทุกประการเลยมันจะมีความแบบยืดหยุ่นแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบทาทาลงผิวทาลงหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะซึมไปเลยมันมีความหอมอะความหอมมีแต่ว่า ไอตัวก่อนนั้นเนี้ยเนี่ยที่กำลังจะหมดเนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่าบีไม่รู้ว่าเขา อืมมันมันเป็นไปไม่ได้ที่มันของมันจะหมดอายุเพราะว่ามันไม่มีวันที่เนาะแต่เพียงแค่ว่าถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะอยู่ได้สิบสองเดือนนะคะเราต้องดูด้วยเนาะเวลาเราอะไรซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะพวกเครื่องสำอางเนี่ยทุกคนเขาจะไม่มีแบบบางบางอันนะคะก็คือแบบว่าไอ้แบบเนี้ยส่วนมากอ่ะจะไม่มีแบบว่า day cream night cream อ่าที่เป็นวันเดือนปีอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าเราต้องดูเออเวลาเปิดปุ๊บเนี่ยเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยแล้วมันจะมีอายุสิบสองเดือนนะคะบางอันเนี่ยก็จะมีแค่อายุแค่หกเดือนเนาะเราก็ต้องใช้ตามนั้นอืมนั่นแหละก็บีก็เอ้ยดูแล้วเอ้ยทุกอย่างมันก็โอเคอะไรเงี้ยคือทุกคน texture ของที่บีใช้เนี่ยตั้งแต่เปิดเลยนะตั้งแต่เปิดเลยเนี่ย มันมีความเป็นแบบ มันมีความเป็นแบบแข็งๆแบบทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันเป็นแบบแข็งๆแบบเหมือนกาวอ่ะทุกคนเนี่ยเหมือนกาวเลยเห็นไหมเนี่ยตั้งแต่เปิดครั้งแรกอ่ะจนถึงเนี่ย คือใช้จนจะหมดแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกคนอืมก่อนหน้านู้นน่ะหลายกระปุกอ่ะไม่เป็นไอเราก็คิดว่าแบบ เฮ้ยหรือว่าเขาจะผสมใหม่นู่นนี่นั่นเออเราก็คิดไปใช่ไหม เอ่อแล้วคันนี้ยบีก็บอกคนขายไปเนาะคนขายก็บอกเอ้ยเธอทำไมแบบเออ เอ่ออะไรนะเธอซื้อไปเมื่อไหร่เออเขาถามเธอซื้อไปเมื่อไหร่แล้วอ่าบิลน่ะยังอยู่หรือเปล่าบีบอกโอ้ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเธอแต่ว่ามันยังไม่ถึงปีเลยบีก็ใช้หมดแล้วว่าอืมก็คือใช้ทุกวันอ่ะเนาะแล้วเขาบอกเออแล้วบิลน่ะยังเหลือมาโอ้โหบีบอกโอ้ไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบซื้อปุ๊บก็ทิ้งปั๊บอะไรอย่างเงี้ยบิลน่ะเนาะอืมเพราะส่วนมากเราก็มั่นใจไงในแบรนด์ของเขาใช่ไหมเออแล้วคันเนี้ยบีก็เลยไปได้ตัวนี้มาแล้วมันครึ่งราคาบีก็ตอนแรกบีจ่ายตังค์เสร็จสับเรียบร้อยแล้วสองได้สองอย่างเนาะก็จ่ายตังค์เสร็จปุ๊บ เขาก็ลดราคาให้จากที่ครึ่งราคาแล้วใช่ไหมก็แบบว่าเหมือน on top ไปอีกแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ยทุกคนเออก็ on top ไปให้บีก็เออเธอขอบคุณมากนะหลังจากที่เล่าให้เขาฟังไงอืมแล้วคราวนี้บีก็เลยจะเดินออกแล้วบีก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปใหม่บีก็กลับไปใหม่เขาบอกเออเธอมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยบีก็บอกเออถ้างั้นน่ะพอบีบอกเขาตอนที่จ่ายตังค์บีบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่า texture มันเป็นแบบที่ฉันเคยซื้อไปที่ไม่ใช่เอ็นนี้นะก็คือเดี๋ยวจะกลับมาซื้อบีก็เลย เออถ้างั้นนะเธอแกะเลยละกันบีบอกงี้พอบีซื้อแล้วไงบีก็เลยเออเขาแกะเขาบอกโอเคฉันแกะเลยนะอ้าวเขาก็แกะก็แกะตรงนั้นแหละจ้าเออนั่นแหละแล้วก็พอแกะมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็นี่เนาะพอเขาเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เป็นแบบเอออย่างนี้ใช่ไหมอันนี้คืออันใหม่ล่าสุดเนาะก็เนี่ยทุกคนดูพอเปิดอันนี้อันใหม่ออกมานะมันจะเป็นแบบ texture ที่เห็นไหมมันจะเป็นแบบ มันจะเนียนแบบคือทุกคนดู มันมันมันจะ texture มันจะมันจะต่างกันกับไอตัวที่มันเป็นก้อนนะอันนี้มันเป็นเป็นครีมอะทุกคนแต่อันนั้นมันเป็นก้อนเหมือนกาวอะเออบีก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายไงเนี่ยค่ะมันจะเนียนแบบนี้เห็นไหมเออแต่อันเนี้ยมันเหมือนกาวเออบีก็บอกนางนางก็บอก เออใช่อันนี้มันเป็นแบบนิ่มมันเป็นแบบเนียนๆนุ่มๆแบบ smooth ไปเลยอะไรบีก็ไม่รู้อธิบายยังไงเนาะก็ตามนั้นนะคะนั่นแหละแล้วคราวนี้อ่ะบีก็เลยว่าโอเคถ้างั้นอ่ะถ้าเป็นแบบเนี้ยอันเนี้ยมันเหมือนกับที่บีใช้ไปก่อนหน้านู้นแบบหลายกระปุกแล้วมีแค่กระปุกเดียวเนี่ยแหละที่มันเป็นแบบนี้เนาะเออบีก็เลยโอเคถ้างั้นน่ะเดี๋ยวราคามันดีแล้วเขาลดให้ไงทุกคนลดให้อีก on top อีกบีก็โอเคถ้างั้นน่ะเอาอีกกระปุกนึงที่มันเหลือกระปุกสุดท้ายสรุปแล้วบีก็ได้มาสองกระปุกค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมจากหนึ่งร้อยสี่สิบห้ายูโรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนั่นแหละแล้วก็ on top ไปอีกเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บีบอกไปบีก็บอกโอเคฉันถ้างั้นอ่ะฉันก็ต้องไปแบบรอลุ้นเองว่า มันจะเป็น texture แบบไอตัวนี้ที่เราแกะมา <laughs> ที่ดูในนั้นหรือเปล่าเขาบอกว่าเออก็รอดูอะไร
อย่างเงี้ยเดี๋ยวบีก็เลยคิดว่าโอ้ยเออใช่แต่ถ้าเราเปิดกระปุกแล้วเนี่ยมันจะมีเวลาแบบสิบสองเดือนถ้าบีจำไม่ผิดอันนี้เออใช่ตรงนี้นะคะเนี่ยตรงแบบเนี้ยเนี่ยทุกคนต้องดูนะเนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็มีเวลาแค่แบบว่าใช้งานแบบสิบสองเดือนอะไรอย่างงี้เนาะอืม
ก็คือคุณภาพเขาก็ยังโอเคไงทุกคนถ้าเราปล่อยไว้นานมันก็อาจจะแห้งอะไรก็ว่ากันไปแบบเออคุณภาพก็อาจจะด้อยลงอะไรก็ว่ากันไปเนาะอืมนั่นแหละบีก็เลยแต่ว่าอันเนี้ยบีไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูหรอก <laughs> รอก่อนนะคะว่าวันไหน อะไรถ้าบีเปิดอะไรเงี้ยก็จะลง ไอ จี Story ให้ดูเนาะอืมนั่นแหละทุกคนบีก็เลยอยากจะมาให้ดูว่าเออมันผิวมันต่างกันจริงๆเนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคนอืม ว่าอะไรทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะ ทางที่อันนี้ก็เหมือนเหมือนกันทุกอย่างเลยเนาะอืม เออเราก็งงๆไง เออ day cream เหมือนกันทุกอย่าง
อืม day cream เหมือนกันทุกอย่าง แต่เพียงแค่ว่าไอ้รอบผลิตอ่ะมันต่างกันนะคะ ต่างกันแล้วก็ made in France นะคะ นี่เห็นไหม อืม day cream for the face นะคะ เห็นไหม Guerlain Paris ทุกคน อืม
นี่นะคะสรุปแล้วบีก็โชคดีได้สองอันก็สรุปว่าสองอันเนี้ยก็เท่ากับราคาเต็มหนึ่งเออดีมากๆเลยนั่นแหละทุกคนพอจบเสร็จปุ๊บบีจ่ายตังค์เสร็จใช่ไหมคลิปนี้อาจจะยาวอยากจะเล่าให้ฟัง คนขายน่ารักมากน่ารักมากๆ
เลยเอ่อบีก็เลยจะเดินออกนางก็บอกว่าเออเธอเอาเอาทั้งนั้นอะเอาถุงอ่าเครื่องสำอางไปหนึ่งถุงให้ฟรีนางบอกงี้คราวนี้เขาก็ให้ถุงนี้บีมานี่เนาะตอนแรกนางบอกเอาหรือเปล่าบอกว่าข้างในมันมีของนะเธอบีก็เออเปิดให้ฉันดูหน่อยได้ไหมวะถ้าสมมติว่าของที่มันมีอ่ะคล้ายๆกับที่ฉันมีอ่ะฉันจะไม่เอาบีบอกงี้เออนางก็บอกว่าเออเออเดี๋ยวเปิดให้ดูอันนี้มันเป็นเอ่อนี่นะคะ ถุงเมคอัพของ Estee Lauder นะคะนี่ เปิดเลย เปิดเลยแล้วก็ข้างในนี้คือแบบว่าสุดมากทุกคนดีที่บิวบอกว่าให้เขาเปิดแล้วเอามาบิวถ้าไม่เอาก็จะเสียดายมากๆทุกคนเปิดมาสิ่งแรกเป็นอันนี้ค่ะ Estee Lauder อันนี้เป็นเอ่ โฟมล้างหน้านะคะ ที่บีใช้ณปัจจุบันเนี้ยทุกคนไอตัวเนี้ยแหละเออ นี่นะคะ ถ้าซื้ออราคาเต็มก็สักประมาณ ยี่สิบ ยูโร ถ้าจำไม่ผิดหรือว่า ยี่สิบ ยูโร up หรือว่า ยี่สิบเก้า ประมาณนี้นะคะ ของบีเหลือประมาณนี้ละครึ่งหนึ่งเอออันนี้คือใช้ดีนะคะ แนะนำเลยเนี่ย Estee Lauder หนึ่งและแล้วก็เดี๋ยวมาดูอันถัดไป ดูค่ะ อันนี้เป็น Night Repair นะคะ ก่อนหน้านี้คือบีใช้ของอันนี้แหละ แล้วส่วนมากบีจะเปลี่ยนประมาณปีถึงสองปีเนี่ย ก็จะเปลี่ยนมาเป็น Guerlain ปีถึงสองปีก็จะเปลี่ยนมาเป็น Estee Lauder นะคะ ตัวนี้เนาะอันนี้ก็คือแบบว่าแบบพกพาเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้ก็เอาไปได้นะคะ อันนี้เป็น Night Repair แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็น อันนี้เป็นน่าจะเป็นมาสคาร่าไหมมาสคาร่านะคะ อันนี้ เออใช่ อันนี้บีก็มีนี่นะคะ อันนี้บีก็มีนี่ น่าจะซื้อก่อนหน้านี้แล้วเขาก็แถมให้ส่วนมากมาสคาร่าก็จะไม่ค่อยแบบว่าได้ซื้อของ Estee Lauder เท่าไหร่เนี่ยอันนี้มีมีอยู่ที่ อยู่ที่กลุ่นะคะ แล้วก็สิ่งถัดมาก็จะเป็นอันนี้ที่เขาเปิดให้ดูบีไม่เคยใช้เลย อันนี้เป็นอ่า day cream นะคะ นี่เป็น day cream ของ Estee Lauder นี่นะคะ เป็นสีขาวแบบนี้ อืม นี่เนาะคือแบบอันนี้เท่าไหร่วะเดี๋ยว จะดูว่ากี่มิล อ้าวหาไม่เจออ๋อสิบห้ามิลนะคะอืมสิบห้ามิลลิลิตรดีมากโอเค แล้วก็สิ่งถัดมาก็จะเป็นแน่นอนค่ะ นี่ ใต้รอบตาค่ะ ครีมรอบดวงตา อันนี้คือก่อนหน้านู้นนะใช้คือใช้แต่ของอันเนี้ยของ Estee Lauder ตลอดเลยทุกคนอ้าวเดี๋ยวเล็กมากเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ทุกคนเออแล้วก็แต่แต่แต่เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือดีดีเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกอันนี้ก็คือเป็น Night Repair อ้าวได้สองอันเลยเหรอ อ๋ออันนี้เป็นแบบเข้มข้นนะคะอันนี้เป็น Night Repair แบบปกตินี่ทุกคนดู คือดีมากอันนี้ อ่าสิบห้า มิลลิลิตร นะคะอันนี้ อันนี้แค่ห้า มิลลิลิตร อันนี้ห้า มิลลิลิตร อันนี้สิบห้า มิลลิลิตร ดีมากนะคะโอเคแล้วก็อ่ะหมด <laughs> ประมาณนี้เลยทุกคน คือน่ารักมากๆเนาะนางก็บอกว่าใส่ใจแบบลูกค้าคือดีมากอันนี้คือของแถมที่บีได้มาคืออยากจะ อยากจะแนะนำเลยนี่นะคะ ดูอันนี้ของแถม ดีต่อใจมากๆเลยแค่ของแถมก่อนเนาะ
อืมโอเคทุกคนคลิปนี้ยาวอีกแล้วก็จะประมาณนี้นะคะมาทักทายนะคะแล้วก็มาเปิดถุงช้อปให้ดูด้วยนะว่าสองวันนี้นะคะบีได้อะไรมาบ้างหลังจากที่ไม่ได้ช็อปมาหลายเดือนมากๆเลยเนาะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบีขอบคุณทุกคนที่ติดตามตลอดมาแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะคะว่าหายไปไหนนะคะก็ทำงานเหมือนเดิมค่ะแล้ว
แอบไปขายของด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Facebook Fanpage ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะแล้วก็เดี๋ยวบีจะทิ้งรายละเอียดในการสั่งของมีขายอะไรบีขายของเกี่ยวกับมูมินคือเกือบทั้งหมดเลยเนาะคือเป็น pre-order นะคะก็บีจะทิ้งไว้ให้ก็ add กันเข้าไปนะคะโอเคถ้างั้นคลิปนี้บีไปแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สิว สิวเม็ดเบ้อเร่อแล้วตายแล้วบีบนะเนี่ยมันก็เลยดำทุกคน
โอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วว่าแค่ของแถมก็คุ้มแล้วว่าเนี่ย หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกนี่โอ้อันนี้จะเอาไปไหนดีเนี่ยก็คือคงจำเป็นต้องใช้อะต้องใช้ให้หมดอะเอออันนี้ถ้าจำไม่ผิดแบบยี่สิบกว่ายูโรเนี่ย โอ้ยไม่แนะนำนะคะแนะนำตัวนี้ Makeup Remover the best ตลอดกาลนะคะเย้ อืม เรียงเชีย ใช้ของได้คุ้มมากคุ้มจริงๆ อืมเนาะ เหมือนจะเยอะเนี่ยแก้วหนาเหมือนกันนะเราเนี่ย ถามว่าซื้อไหมก็ซื้อเพราะของเขาดีดีจริงดีจริงบอกเลยดี